สิ่งที่อยากชวนคิดต่อหลังจากได้พลังจากพระเจ้าแล้วเนี่ย โดยการตั้งคำถามกับตัวเองตรงที่ว่า วันนี้นะครับอยากจะมาชวนคุยกับภาพยนตร์ในปี 2003 เป็นแนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่ได้นักแสดงดังอย่างจิมแคร์รีและเจนนิเฟอร์อลิสตัน ก่อนจะเข้าเนื้อหานะครับฝากกดไลค์ให้กับคลิปนี้ คงจะเป็นกำลังใจที่ดีมากๆให้กับพวกเราช่องหนังให้มา โดยเนื้อเรื่องนะครับกล่าวถึง บูธชายหนุ่มที่มีความฝันอยากเป็นผู้ประกาศข่าวมาทั้งชีวิตแต่ดูเหมือนโชคชะตานะครับกลับไม่เข้าข้างเอาซะเลยเมื่อตำแหน่งที่หวังไว้เนี่ยโดนเพื่อนร่วมงานที่เขาเกลียดขี้หน้ากลับได้ตำแหน่งนี้ไปทำให้บูธเนี่ยหัวเสียเป็นอย่างมาก ด้วยความขาดสติเขาจึงก่อเรื่องจนโดนไล่ออกจากงานไป หลังจากนั้นนะครับบูธก็เอาแต่กลด่าโชคชะตายังลามไปโทษทุกอย่างว่าเป็นความผิดของพระเจ้า โดยใช้ถ้อยคำประชดประชันและสบประมาทพระเจ้าเป็นอย่างมากจนพระเจ้าเนี่ยนะครับถึงกับทนเรื่องนี้ไม่ไหวต้องลงมาพบบูธและสั่งสอนพร้อมให้บทเรียนที่ล้ำค่ากับเขา โดยเขาเนี่ยสามารถมีพลังดั่งพระเจ้าแต่ต้องทำหน้าที่แทนพระองค์เช่นกัน ตัวหนังนะครับก็ดูเพลินๆเบาสมองเราจะได้ดูความตลกร้ายของตัวละครหลักที่แทบจะแบกหนังไว้ทั้งเรื่อง ก็ตามสไตล์ของหนังโรแมนติกคอมเมดี้ที่ดูสบายๆเหมาะกับวันที่อยากเบาสมอง ถึงตรงนี้แล้วนะครับไม่ใช่ว่าหนังเรื่องนี้จะไม่ให้อะไรเลย สำหรับผมแล้วสิ่งที่อยากชวนคุยต่อ ถ้าเราเนี่ยมีพลังอย่างพระเจ้าจริงๆมันก็คงน่าจะดีน่าจะมีประโยชน์มากกว่าผลเสียถ้าเราเอาไปใช้ให้ถูกทาง สิ่งที่อยากชวนคิดต่อหลังจากได้พลังจากพระเจ้าแล้วเนี่ย โดยการตั้งคำถามกับตัวเองตรงที่ว่า ต่อให้เราได้ทุกอย่างตามที่เราต้องการเราก็ต้องเจอปัญหาที่เราไม่ต้องการอยู่ดี เราคงทำได้เพียงเตรียมรับมือกับทุกอย่างที่ผ่านเข้ามา โดยเฉพาะสิ่งที่เรียกว่าปัญหา ส่วนใครมีความคิดเห็นยังไงว่าได้อะไรดีๆจากหนังเรื่องนี้ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับและถ้าอยากให้เราพูดถึงหนังเรื่องไหนเนี่ยก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เช่นกันแล้วพบกันใหม่นะครับกับช่องหนังให้มา